ธรรมะสอนใจ คำคมธรรมะวันนี้กับข้อคิดดีๆในชีวิต โยมฟังนะ หากรู้สึกเหนื่อยจงเรียนรู้ที่จะพัก ทำอะไรอย่าหักโหมมากเกินไปนัก ให้สมองและร่างกายได้พักจึงจักดี ไม่ว่าจะตั้งใจทำสิ่งใด ควรมีความตั้งใจที่จะทำอย่างแน่วแน่ก็จริง แต่ก็ไม่ควรที่จะตึงไป หรือหย่อนเกินไป ผลลัพธ์ที่ออกมาถึงจะดีนะโยม หลายครั้งที่เราตั้งเป้าหมายสูงและมุ่งมั่นทำงานหนัก เพื่อให้บรรลุสิ่งที่ต้องการ แต่เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยล้า สิ่งที่สำคัญกว่า คือการเรียนรู้ที่จะหยุดพัก การทำอะไรหักโหมเกินไป ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายของเราอ่อนล้า แต่ยังทำให้จิตใจเราหมดพลังได้เช่นกัน ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องจัดสรรเวลาให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของเรา เราจึงจะกลับมาพร้อมกับความสดชื่น เพื่อทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ให้สำเร็จนั่นเอง หากโยมทั้งหลายเห็นว่าสาระธรรมนี้ดี มีประโยชน์ สามารถกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระธรรมในครั้งต่อไป และสามารถกดแชร์แบ่งปันไป เพื่อเป็นธรรมทานให้ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของโยมได้นะ